สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะ จอยคนเดิมมาเพิ่มเติมความแซ่บแล้วค่ะมื้อนี้จอยได้หยังมาแซ่บนะคะเนาะนี่ค่ะตำสะใบนางใส่ปลาร้าใส่บักกอกป่าน้ำปลาร้าหอมๆนัวๆค่ะรสชาติจัดจ้านสะใจเลยค่ะผักเฮาก็จะมีนี่ค่ะเนาะชะอมค่ะยอดมะระขี้นกขมๆสดๆอวบๆค่ะมาพร้อมขนมจีนนะคะเนาะเส้นใหญ่ๆเหนียวๆนุ่มๆค่ะก่อนสิกินนะคะกะขอขอบคุณขอบคุณนะคะผู้ที่เข้ามากดติดตามเข้ามา subscribe เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ามาจ้ะมาแซ่บกันเลยความแซ่บความนัวนะคะเนาะซิมซะก่อนค่ะก่อนสิมากินให้เบิ่งนี่ก็ซิมมาแล้วค่ะแต่ว่าอยากให้รู้จักว่าความแซ่บนี่มันแซ่บอีหลีค่ะอืมแซ่บแฮงอีหลีค่ะแซ่บนัวมะระน้อยเฮาก็จะมีค่ะมะระขี้นกจอยลวกนะคะเนาะมาค่ะเอาข้าวปุ้นใส่ลงไปเนาะค่ะยอดมะระขี้นกค่ะอวบๆงามๆค่ะใส่มือเนาะค่ะเนาะมันจึงสิได้อรรถรสใส่เอ่อเส้นบักหุ่งนำค่ะเส้นมะละกอนำค่ะเนาะหน่อยหนึ่งค่ะมะระขี้นกนะคะถ้าเป็นหน่วยมันน่ะค่ะหน้านี้มันสิเป็นคล้ายๆกับว่ามันบ่พอน้ำไหมคะมันเหนียวนะคะเนาะจอยก็อยากกินค่ะมันสิขมแรงกว่าเป็นใบมันนะคะมันสิขมสะใจกว่ากันก็เลยเอาไปลวกค่ะเอาไปต้มบ่แม่นไปลวกดอกมาค่ะไปเห็นยอดมะระขี้นกอยู่นะคะเห็นมันงามค่ะก็เลยอยากกินอิหยังที่แบบว่าที่มันแบบคาวๆจักหน่อยค่ะเลยแต่ว่าบ่อยากกินเป็นลาบเป็นก้อยเนาะค่ะเนาะเลยจัดเมนูนี้ขึ้นมาเลยค่ะแสบท้องเป็นเรื่องของอนาคตค่ะชะอมยอดใหญ่ๆอวบๆค่ะ แซ่บแซ่บค่ะแซ่บแรงอีหลีค่ะ แฮ่งผักหลายเขาแฮ่งแซ่บค่ะ จอยมักกินผักค่ะ อย่าเพิ่งใส่หลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวย้านแต่เจ้าของบ่อิ่มมันสิเป็นกล่องข้าวน้อยหาแม่ค่ะ มักค่ะ มักกินผักขมขมน่ะค่ะ บ่รู้มันเป็นหยังแต่ว่ามันสิมีรสชาติเพิ่มขึ้นมาอีกไหมคะ คือว่าเนาะค่ะเนาะ คนเราถ้ามีอายุแล้วเพิ่นสิบอกว่า มันสิมักกินของขมค่ะ อาจสิแม่นคือความเพิ่นว่าค่ะ เผ็ดแซ่บแบบสะใจอีหลีค่ะ แฮ่งสุกเท่าใดแฮ่งขมค่ะ ว่าแม่นกินอัน กินฟ้าทะลายโจร แต่ก็มักค่ะ มัน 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 มันได้ใจดีค่ะ เผ็ดค่ะเผ็ด กินไปเสร็จกินมากก็เหลือแต่ขนมเส้นแล้วล่ะค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเนาะจอยก็สิขอลาไปแล้วค่ะ เผ็ดแห้งค่ะ อิ่มพร้อมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายค่ะ